สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดคอกลมคอโปโลนะคะ เป็นงานรวมนะคะ ญี่ปุ่น USA ล็อต IT ค่ะ 45 โล
ค่ะ
ราคา 7,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ
โอ้โห
160 ถึง 180 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 41 บาทจ้า
โอ้โหเขาพับมาเรียบร้อยเลยค่ะพี่นางค่ะ
อุ๊ยเนคไท
ขับใส่เนคไทมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
มาเลย เอา
อุ้ยเนคไทก็ไม่ใช่แบรนด์บ่ดิ
คืองาม อุ๊ยป้ายตากล้อง
ป้า ดป้ายแหม
ป้าย เอาเดี๋ยวรอลูกค้าถึงสัก 5,000 คนก่อน เดี๋ยวเราค่อยรีวิว
อ่ะโอ้ ลาก่อนขอลาก่อนอุ้ยเนคไทก็ของอิตาลีพูดเด้อ
อุ๊ยเอา
อันนี้เรามารีวิวอะไรนี่
รีวิวเน็กไทดีกว่า เรารีวิวเน็กไทดีกว่า
เรามารีวิวอุ้ยเราสนใจเนคไทมากตอนนี้
อ่ะไปค่ะ
ไปค่ะพี่นางค่ะ
ลูกค้าจะสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหมวดนี้เป็นเสื้อยืดคอกลมคอโปโลนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าแขนเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ ยังไง
ลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลูกค้าจ๋า อุ้ยแต่สวยอ่ะมาเป็นชั้นเลย
มาดูกันมาดูกันอ่ะตัวนี้แขนยาวของหนูเป็นแขนยาวค่ะพี่นางค่ะโอ้ของพี่นางก็แขนยาวบ่
ค่ะ อ่ะ แขนยาวเหมือนกัน
อ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าค่ะ
ป๊าด ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าผู้ชายไหมคะ
ป๊า ดน่าจะผู้ชายค่ะตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะพี่นาง
น่าจะผู้ชายเนาะ เฮ้ยสวยอ่ะ
Uniqlo
ค่ะ
Uniqlo ตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลย
ค่ะ
ใหม่เอี่ยมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ป๊า ดอ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าใหม่มากสะอาดมากลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมีติดมา สีพื้นมีมาลายแบบว่าลวดลายมีคล้ามานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นคอกลมคอโปโลคละกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นยาวล้วนไหมคะพี่นาง
น่าจะใช่ไหม
จับขึ้นมาเป็นยาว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 ทั้งหมดเลยน่าจะยาวล้วนนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่ะ
อีกทีหนึ่งอ่ะ Uniqlo ตัวที่2นะคะกับต้นทุนประมาณการที่41
อาดิดาส
บาท
จ้ะ
41 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ป้าตัวนี้ Adidas Made in Japan ลูกค้าจ๋า
อันนี้เป็นป้ายอะไรเอ่ย
ป้ายอะไรคะ
ป้ายเหมือนเย็บป่น
เยี่ยปุ่น
อ่ะให้ดูป้าย
อ่ะ
ดูป้ายคอนะคะลูกค้าค่ะ
ป้าอุ้ยลูกค้า ป้ายมาอีกแล้ว
ว้าว
อ่ะลูกค้าจ๋าป้ายมาอีกแล้วอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ หมวดนี้เสื้อยืดคอกลมคอโปโลผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แขนยาวล้วนหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกัน
ลูกค้าจ๋าเรามาดูกันนะคะแต่ว่า
หรือว่าเข้ามาเป็นพับๆยาวต่างหากสั้นต่างหากหรือเปล่าอ่ะมาลุ้น
อ๋อ อ่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ
กันมาลุ้นกันนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะใครที่ตามหานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครอยากได้แบบว่าทั้งคอกลมทั้งคอโปโลนะคะ
จ้ะ
แนะนำกระสอบนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะมาให้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอุ๊ยคือแบบว่า
ยังไง
มันสวย ผ้าใหม่
เนาะ
ผ้าสะอาด ลูกค้าจากคุณภาพเกรดเอมาแบบเรียบร้อยมาก
มาแบบพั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 บมาเลยสะอาดมากลูกค้าค่ะ
ใช่แล้ว เรียบร้อยมาก ลูกค้าดูค่ะ
ค่ะ
คือไม่อยากผ่านเลยนะ อันนี้คอยังแข็งอยู่เลยค่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ
คอแบบเป็นเขาเรียกนะ เหมือนมือหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า
อุ๊ยเขาพ่วงกันมาเหรอคะ
อุ๊ยคือสวยอ่ะ
อ๋อเขาเกาะกันมา เรานึกว่าเขาพ่วงกันมาสองตัว
ค่ะ
ป้ายเขาเกาะกันมาอะป้ายเยอะจัดป้ายเยอะจัดก็เลยเกาะกันมานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกค้าค่ะ โอ้โห
เอา
สวยมาก
ป้ายอีกแล้วอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะ กระสอบนี้ 45 โล 7,500 บาท เป็นงานรวม USA กับงานรวม Japan ลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนี้มีญี่ปุ่นมี
ค่ะ
US รวมกันนะคะ 45 โล
ค่ะ
7,500 บาท อุ้ยมีฮูดมา 1 ตัวค่ะ
อุ๊ย
เจอฮูดมา 1 ตัวอ่ะ
มีฮอตมีฮูดนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ เป็นเนื้อผ้ายืด เป็นเนื้อผ้ากีฬา เป็นเนื้อผ้าคล้ายๆโปโลค่ะลูกค้าจ๋ามีหมานะคะ
ค่ะ อ่ะ อุ๊ยคะมาให้เลยนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ลูกค้าค่ะ อุ๊ยตัวนี้ก็สวยป้ายห้อยมาเลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็ป้ายห้อยมาเลยนะคะ
ป้า ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
อ่ะขอประชันป้ายด้วยคนค่ะ
ยังไง
อุ้ยทำไมป้ายแบบว่ารสมาก
เยอะมากป้ายเยอะมาก
ป้ายแบบว่าใช้แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยอะอาดิดาสจ้า
ว้าวอาดิดาสเธอ
อาดิดาสมาโปโลมาอุ้ยแบรนด์เยอะมาก
อาดิดาสก็มีมา เนาะ
แบรนด์เยอะมากใหม่มาก
เยอะเหมือนกันนะคะ
ขอไม่ผ่านนะ เราจะไปทีละตัวนะคะ เพราะสวยจริงลูกค้า
คือ คุณภาพใหม่มากลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ขายงานผู้ชายนายกี่
ว้าว
ขายงานผู้ตากล่อง เปลี่ยนตัวตากล่องนี้
อ่ะ
<laughs> ขายงานผู้ชายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นคอกลมคอโปโลคละกันแต่ว่ามีทั้งผ้ายืด
ค่ะ
มีทั้งผ้ากีฬา มีทั้งผ้าเนื้อโปโลเขาเรียกผ้าอะไรคะเนื้อแบบ
ค่ะ
อธิบายเป็น
ไม่รู้จะเรียกยังไง
ไม่รู้จะเรียกเนื้ออะไรนะคะลูกค้า
แต่น่าจะเป็นผ้ายืดแหละเนี่ยผ้าคอตตอนไหมคะ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยสวยผ้าคอตตอนไหมอะ
คอตตอนได้ไหม ได้ไหม
ได้เหมือนกันเนาะ ได้เหมือนกันอะลูกค้าจ๋าอุ้ยลายนี้
ค่ะ
เห็นลายนี้แล้วแบบว่า
อุ้ยแต่เขาพับมาเรียบร้อยมาก
ค่ะ
พับมาเรียบร้อยมากลูกค้าค่ะ
เรียบร้อยจริง
คือพร้อมขายเลยอ่ะ
ใช่แล้วกระสอบนี้แถมเนคไทด้วยนะ
พร้อมขายเลย
กระสอบนี้แถมเนคไทด้วยนะลูกค้าจ๋าขายทั้งเสื้อและได้แถมเนคไทไปด้วย
ค่ะ ว้าว คุ้มมาก อุ้ยป้ายห้อย
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ป้ายห้อยมาโรยนะคะ
ป๊า ด ปึงด้านล่างค่ะ
ป๊าดตากล้องค่ะ
ป๊า
ตากล้องไปดูป้ายฝั่งนู้นเลยค่ะ
ด ปึงด้านล่างหนูยังไม่รื้อเลยนะ หนูให้ดูก่อนลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ F ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแถมเนคไทให้ด้วยนะคะที่เขาผูกมา
พี่นางค่ะเรามาดูเสื้อ
ค่ะ เราขายเน็กไทดีกว่า
อ่ะนะคะเริ่มสนใจเน็กไทแล้วนะคะ
คือเน็กไท ใช่แล้วค่ะ อุ๊ยคือสวยอ่ะ
ค่ะ
สวยทั้งเสื้อ สวยทั้งเน็กไทใหม่สะอาดคุณภาพเกรด A ต้นทุนประมาณการ
ค่ะ
41 บาทจ้า
41 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะหนูว่าพร้อมขายเลยนะ
ค่ะ พร้อมขายเลยจ้ะ
กระสอบนี้คือพร้อมขายไปเลยนะคะลูกค้าขาอุ้ยสวยมาก
ค่ะ สวยจริง
สวยมากลูกค้าคะใหม่มาก
คือลูกค้า ใช่แล้วคือลูกค้าซื้อไปอะลูกค้าขายได้เลย พร้อมขายได้เลยลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าลดต้นทุนซักรีดได้เลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะ
สวยอะ คือผ้าเขาใหม่มากนะลูกค้า
อุ้ย ใหม่สะอาดมากอันนี้ก็เพิ่งเห็นพร้อมกันเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เปิดครั้งแรกเลยนะคะกระสอบแรกเลยนะคะลูกค้าขา
อ่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ CF ได้เลย F กระสอบนี้ได้ F กระสอบใหม่ได้ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
7,500 บาทคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่แล้วเกรดเอยั่วๆเลยยั่วๆเลยจ้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ สวยจริงลูกค้าจ๋า สีพื้นมา
ค่ะ
ลายมา
ใช่ค่ะ
ลายสกงสกรีนมีมาลูกค้าจ๋า
มีมาหมดนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วนะคะอุ้ยชอบชอบลูกค้าจ๋า งามมากอ่ะ
สวยอะ เนาะ
ใหม่อ่ะ
สุดคุ้มคุ้มจริงๆนะคะกับต้นทุนเพียงแค่41
จ้ะ
บาทนะคะลูกค้าค่ะได้คุณภาพขนาดนี้พับมาขนาดนี้แต่ว่าเรื่องพับนะคะไม่มั่นใจว่ากระสอบใหม่จะพับมาแบบนี้หรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้ว จ้ะ ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะพูดถึงเรื่องพับมาเป็นเรียบร้อย
ค่ะ
เราไม่ได้ระบุนะคะว่ากระสอบใหม่ที่ยังไม่ได้แกะเขาจะพับมาแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่ากระสอบนี้เขาพับมาแบบนี้ลูกค้าจ๋าถ้า
ค่ะ ใช่แล้ว
F กระสอบนี้ได้เลยนะ สนใจ F กระสอบนี้ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ อุ้ยสวยแบรนด์เยอะผ้าใหม่สะอาด
สวยมาก
ไซส์โอเคนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ลูกค้าจ๋าแล้วคือแบบเป็นแบบเนื้อผ้าที่แบบใส่สบายอะ่ะ
ใช่ค่ะโอ้โห
อันนี้รูปพี่หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ไหมคะพี่นางคะ
ล่าสุด ล่าสุดรูปพี่เลย
ล่าสุดแล้วนะคะลูกค้าค่ะ
เอ้ ย สวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเราขอเปิดงานด้วยเสื้อคอกลมคอโปโลนะคะ
ค่ะ โอ้โห พี่นางดูป้าย
ป๊า
ดูป้ายดูป้ายนะคะลูกค้าค่ะอลังการอลังการมากนะคะ
ด ค่ะ ป๊า ด ไลฟ์นี้เราจะเอาทุกตัวนะคะ
ใช่ใช่ไหมคะพี่นางคะ
เพราะว่ามันสวยมากลูกค้าจ๋า
สวยจริง
สวยจริงนะใหม่สะอาดนะแล้วก็ไซส์แบบไซส์โอเคนะคะ
ๆโอ้ย
ลูกค้าจ๋าแต่เท่าที่รื้อมาเหมือนจะเป็นแขนยาวล้วนเลย
เนาะน่าจะยาวล้วนแล้วแหละ
น่าจะยาวล้วนนะ
อ่ะเกินครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วค่ะน่าจะเป็นแขนยาวแล้วนะค่ะ
มาครึ่งทาง ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะ ลูกค้าจ๋าคอกลมคอโปโลนะคะ มีทั้งผ้ากีฬา มีทั้งผ้ายืด
ค่ะ
มีทั้งผ้าเนื้อโปโลนะคะ มีทั้งผ้าคอตตอนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่สบายนะคะ
ว้าว ปลายหอยอีกต่างหาก
ค่ะ
สะอาดมากลูกค้าดู
อุ้ย
คอดูคอก็ได้ความสะอาดความใหม่ของเขานะคะลูกค้าค่ะใหม่
ค่ะ อ่ะ
มากนะคะ
Uniqlo ค่ะ
ว้า Uniqlo ก็มา
อุ้ยสวยลูกค้า ลูกค้าจ๋าสวยจริง
สวยมาก ใหม่มาก
ค่ะ
ตะลึงคือตะลึงความสะอาดความใหม่ของเขามากนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าตะลึงจริงๆนะจะไปเป็นตะลึงเป็นเพลงเลยไหมคะ
ตะลึงตะลึงตึงตึง
<laughs> ลูกค้าแนะนำเลยนะผู้หญิงบางตัวผู้หญิงก็ใส่ได้นะเสื้อเขานะคะลูกค้าจ๋าเป็นไซส์ที่แบบว่าไซส์โอเคนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวผู้หญิงสามารถใส่ได้นะคะ
ไม่ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะเน้นเป็นแขนยาวเลยลูกค้าจ๋า
อ่ะ เหมือนจะเป็นแขนยาวล้วนแล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะ
เกินครึ่งแล้วนะคะ
อ่ะ
เป็นแขนยาวแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าโทนสีสันมีมาคละหมดเลยนะคะสีพื้นสีเรียบร้อยสีแบบว่าสีสันนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาเลยลูกค้าแต่ว่าชอบตรงที่คุณภาพอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบตรงที่แบรนด์ยี่ห้อชอบตรงที่ป้ายค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสะอ่อนแห้งค่ะ
ค่ะ อ่ะ Uniqlo อีกแล้ว
ค่ะ
Uniqlo มาอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าดป้ายไปป้ายไปป้ายลูกค้าจ๋าป้ายป้ายหน้า
ค่ะ ป้ายโอ้ โอ้
ป้ายหน้าป้ายป้ายค่ะ
ป้ายนะคะลูกค้าค่ะ
ป้าด
อ่ะ
นั่งรอเธอเหมือนรอรถเมล์ที่ไป
สุดหรือยัง สุดหรือยัง
ป้ายแบบเยอะมากลูกค้าป้าย Uniqlo
ค่ะอุ๊ย Converse
ลูกค้าอุ๊ย
Converse เห็นเลย
อุ๊ย
เห็นเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเอาคือแบบว่าลูกค้า
เอา Uniqlo มาน่ะ
แมนค่ะ Uniqlo ป้ายมือหนึ่งมาเลยค่ะ
หนู Converse หนู Converse ไปก่อนถ้างั้นนะคะ
ป้า ด
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ ป้าดลูกค่ะคือแบบเลิศจริงลูกค้าจ๋าหนูไม่พูดคำอื่นเลยหนูบอกว่าเลิศมาก
เนาะ คือยอมความใหม่สะอาดของเขาจริงๆนะคะ
ลูกค้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอยากได้
โอ้ยังลื้อไม่หมดเลยนะนี่
อุ้ยคือสวยอ่ะ
แต่กล้องจะให้เราไปแล้วเรายังลื้อไม่หมดแล้วนะคะลูกค้าคะ
ขออนุญาตนะคะตากล้องคือมันสวยจริง
ขออนุญาตลื้อขออนุญาตลื้อให้
ตากล้องเบิ่งตากล้องเบิ่ง
โอ้ย
คือมันได้อ่ะคือมันสวยอ่ะ
ป้ายหงป้ายห้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าดคุณนะ คุณนะป้าย
อ่ะนี่เลย
ค่ะ เอา
ประมาณนี้ค่ะพี่นางค่ะยัง
ไปแล้วปะค่ะ
ไปแล้ว
อุ๊ยไม่อยากไปเลย
ไปแล้วนะคะ
คือมันสวยอ่ะมันใหม่อ่ะมันสะอาดอ่ะ
อ่ะ ใหม่สะอาดมากลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะไปก็ไปค่ะลูกค้าจะสามารถ
โอ้ยคุณนะ
F ย้อนหลังได้เด้อลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้เป็นเสื้อยืดคอกลมคอโปโลผู้ชายแขนยาวนะคะเป็นงานรวมนะคะงานญี่ปุ่นงาน USA นะคะล็อต IT 45 โลราคา 7,500 บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 160-180 ตัวค่ะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 41 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บักเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ